เพื่อนเพื่อนชีวิตเลิงนกทานะครับ หม้ออบอาหารเนี่ย เป็นความร้อนเนี่ยเป็นพัดลมเป่าความร้อนลงไปเนี่ยเขาเรียกอะไรหม้ออบเตาอบหม้ออบอะไรเนี่ย ใช้งานไม่ได้นะครับลูกค้าบอกว่ามันมีแต่พัดลมหมุน เตาร้อนไม่ร้อนเลย ผมก็ว่าโอ้ยไส้มันขาดหรือเปล่าล่ะเนี่ยนี่เนี่ยไอ้ไส้ร้อนเนี่ยมันไม่ร้อนเนี่ย นี่ อยู่ข้างในนะครับมันมีแต่พัดลมนะครับเพื่อนๆโอ้ ถ้าผมจะรื้อดูผมจะรื้อไงเนี่ย ลูกค้าบอกอย่างนั้นนะครับเสียบปลั๊กลองนะครับเพื่อน โอ้พัดลมหมุนดีเว้ย เย็นจ่อยๆเลย เนี่ย ไฟขึ้นอย่างนี้นะสีเขียวๆเนี่ย ปกติมันจะมีแดงๆขึ้นใช่ไหมล่ะ หรือยังไงไม่รู้นะ ผมก็ยังไม่เคยซ่อมมันเป็นงานท้าทาย งานที่เราไม่เคยซ่อมเนี่ยมันท้าทายเนี่ยเหมือนเป็นเด็กฝึกงานอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันสนุกมาก เฮ้ยมันต้องแข่งไงวะ ถ้าผมเห็นน็อตยังไงผมก็จะหมุนเลยนะเพื่อน เอางั้นเลยเนาะ แม่นบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะหมุน เดี๋ยว ลองดูนะครับไส้ไม่ทำงานนะครับผม ทำการหมุนน็อตตูดออกครับเพื่อนมีน็อตเท่าไหร่หมุนออกให้หมดเลย เห็นแค่นี้ แล้วก็ดึงต่อออกมาอีกโอ้โหมันลอกคราบออกมาได้เลยเพื่อนเห็นไหมครับ สายแบบนี้มันกันความร้อนนะเนี่ย ถ้าความร้อนมาไม่ได้ละลายง่ายๆนะเนี่ยสายแบบนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยไม่รู้เลยนะผมเนี่ยแต่รู้แต่ว่ามันกันความร้อนเนี่ยดูดิโอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเขาก็บอกว่าสายสีแดงนี่เป็นสายไฟนะสายสีฟ้านี่ก็คือเป็นสายไฟเข้ามานั่นเพื่อนตัวนี้คือสายเกาของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถึงไหนแล้วเนี่ย มาถึงนี่นะครับ เฮ้ย ทำไมไม่หลุดออกมาเนี่ย นะครับโอ้ยหมุนต่อกันเด้อ เริ่มเห็นแล้วเพื่อนเริ่มเห็นแล้ว งัดตัวนี้ออกมานะมันใช้วิธีการงัดนะครับไม่ได้หมุนน็อตนะ นี่เห็นเลยพัดลมไหมพัดลม หมุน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  แล้วทีนี้ไส้มันอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวลองวัดดูไส้ก่อนนะครับ จะไปวัดได้ตรงนั้นนะครับ เนี่ยเพื่อน นี่ตรงไส้อยู่ข้างในนี่ครับ มันจะต้องเอามิเตอร์เข้าไป ข้างในนู้นนะครับข้างในนู้นนู่น เนี่ยเพื่อนขาของไส้เขานะโอ้มันมองไม่เห็นเลย แต่ตานี่มองเห็นง่ายๆนะครับ แต่ว่ามุมกล้องมัน นี่เนาะ สองขั้วนี้นะครับ ขั้วของไส้ที่เป็นขดๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเพื่อนถ้าไส้ขาดแล้วผมก็จะลำบากเลยนะ ดูไส้ก่อนนะครับ โอ้เข็มมิเตอร์นะครับขึ้นนะครับไส้ไม่ขาดนะครับเห็นไหม นะครับ ไส้ไม่ขาดนะครับ แล้วทีนี้ไฟไม่ขาดก็ วิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์ก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะเนาะ เอาในกรณีพัดลมหมุนนะครับเราเปิดตัวนี้พัดลมหมุนนะครับ แสดงว่า พัดลมนะ ไฟเข้ามาแล้วจนถึงพัดลมมันหมุนนะ นั่นก็หมายความว่าไอ้ตัวตั้งเวลานี้ก็ดีอยู่เนาะ สายปลั๊กตัวตั้งเวลาพัดลมเนี่ยดีอยู่ แล้วนี้ไฟไม่ไปหาไส้ก็มีตัวนี้แหละครับทีนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอุณหภูมินะ เราก็มาวัดดูตรงนี้นะครับ ว่าตัวนี้เวลาเราปรับตั้งขึ้นมาเนี่ย เขาต่อกันไหมนะครับหน้าสัมผัสเขาอะนะครับนี่เนาะ ถอดยากด้วยนะอ่ะนี่เนาะเอาเป็นว่าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผม ปรับขึ้นมา นี่ลดลงนี่ปรับขึ้นมานะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่0โอห์มนะครับในกรณีที่เขา ต่อกันนะเขาจะเป็นสวิตช์นะครับ ตัดอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิถึงจุดที่ตัดไว้ก็สวิตช์ก็จะตัดนะครับ ถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึงมันก็ยังจะต่อกันอยู่แต่ในกรณีนี้ผมปรับขึ้นจนหมดเลยนะครับ ยังไม่มีความร้อนใดๆสวิตช์ต้องต่อแน่นอนนะครับดูนะครับ โอ้ดูสิเพื่อน เห็นไหมครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเป็นศูนย์เห็นไหมปกติแล้วจะต้องศูนย์แบบนี้นะครับดูแคมมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ดูสินะครับ ก็เป็นที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวถอดสายเขาออกมาหรือถอดตัวเขาออกมาก็ ถ้าจะถอดตัวเขาออกมาก็อย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีน็อตนะครับ ถอดออกมานะ ตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ถอดออกหมดเลยก็ได้นะ โอ้ถอดยากทีเนาะ ไม่เป็นไรนะดึงออกมาไม่ได้เดี๋ยววัดตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราปรับนะปรับ นี่นะ จนสุดนะครับ ตัวนี้ค่าความต้านทานจะได้0โอห์มเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับเห็นไหมเพื่อนจะเห็นว่าความต้านทานไม่ใช่0โอห์มนะครับ เป็นค่าความต้านทานแบบนี้นะฮะ นั่นก็แสดงว่าหน้าสัมผัสสวิตช์อาจจะมีปัญหาแล้วนะ หน้าสัมผัสสวิตช์ภายในนะครับ ปกติจะต้อง0โอห์มแบบนี้เลยนะเพราะว่าเขาเป็นสวิตช์นะครับ เขามีหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับเพื่อนๆคือถ้ามีความร้อนออกมา ก็ปรับที่ความร้อนต่ำไว้ นะครับถ้าไส้ความร้อนร้อนนะครับ มันจะมีน้ำยาวิ่งมานะครับมันจะมีตัวตรวจจับนะครับอยู่ข้างในแล้วก็มีความดันของน้ำยามาดันสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็ต่อนะครับหากมันดันสวิตช์ออกมันก็หลุดออกเลยนะครับก็คือจะต้อง0โอห์มเลยนะครับต่อคือ0โอห์มเลย หลุดก็คือหลุดเลยนะแต่นี่มัน30โอห์มไม่ใช่ต้องดูหน้าสัมผัสนะครับ ปกติเขาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ แต่ผมพอเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์มันก็ติดนิสัยงัดแงะ ซ่อมแซมอะนะ จริงๆก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้เนาะ เห็นไหมครับ มีเด้อเบอร์เขา อะไรครับผมแกะออกมานะครับถ้ามันไม่ได้ค่อยเปลี่ยนโครงสร้างก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน เนี่ยนะครับนะ โครงสร้างเขานะครับภายในนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะแกะตัวนี้ออกมานะครับ หมุนน็อตนะครับ หมุนน็อตออกแล้วนะ เอาออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้ ดินแห้งแล้วไม่เว้ย ทีนี้นะครับตอนนี้เพื่อนๆระมัดระวังนะครับ ถ้ามันหักเนี่ยมันก็จบเลยนะครับน้ำยาก็จะไหลเข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับ เวลา พลิกด้านก็พลิกเบาๆนะครับอย่าไปพลิกอย่างนี้นะครับ พลิกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เบาๆนะครับเบาๆ พลิกอย่างนี้ครับ พลิกอย่างนี้นะครับจะไปทำอย่างนี้โอ้โหไม่ได้ นะครับ การทำงานก็คือน้ำยามันจะไหลมันจะมีกระปุกหนึ่งนะไหลเข้ามานี่ ถ้ามันร้อนนะ แรงดันจาก กระปุกนั่นน่ะน้ำยาจะไหลมาตัวนี้มันจะดันขึ้นมันจะอ้วนขึ้นนะตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับจะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น แล้วทีนี้มันจะมาผลักดันกลไกสวิตช์ที่อยู่ภายในนะครับ มันจะผลักดันนะ ผลักดันตัวนี้นะ ให้เขาโก่งให้เขา ดันขึ้น มันก็จะส่งผลให้สวิตช์ตัวนี้ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแต่สวิตช์แล้วนะครับ อยู่ข้างในนี้จะมีค่าความต้านทานเวลาสวิตช์ต่อกันจะได้0โอห์มนะครับ ไปดูหน้าสัมผัสเขานะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆพยายามทำเบาๆนะครับพวกนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำแรงเนี่ย ช่างอิเล็กทรอนิกส์เป็นคนมือเบานะครับเพื่อน สัมผัสอะไรมันก็จะเบาๆนะครับลูบคลำเบาๆนะช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นแบบนั้นมันเป็นรูใส่รูใส่แล้วทุบเปิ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 บนี่สิเดี๋ยวมันห่างได้ไอ้มันพังนะครับอย่าไปทำนะเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะต้อง มันเป็นอย่างนี้เนี่ย เราต้องวัดดูหน้าสัมผัสไหม วัดดูหน้าสัมผัสครับ ทีนี้วัดดูหน้าสัมผัสนะครับเพื่อนๆเอามิเตอร์มาทำอย่างนี้เนาะ นะครับนะ ปั๊บเห็นไหมครับเพื่อนหน้าสัมผัสนะฮะดันลงไปแล้วยังได้แค่นี้ดันแรงๆหน่อยได้ไหมเห็นไหมครับดันแรงๆหน่อย ดันน้อยหน่อยดันแรงๆหน่อย ก็แสดงว่าหน้าสัมผัสมันไหม้มันดำนะดิ แล้วทีนี้การที่เราจะทำให้หน้าสัมผัสมันสะอาดขึ้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ไหม นะครับมันสามารถทำได้ ด้วยการหมุนน็อตมันออก เนี่ย หมุนตัวนี้ออกมันอยู่ มันโมเห็นเนี่ยไป ขี้ขานเฮ็ดเด้ ขี้ขานเฮ็ดก็บ่ต้องเฮ็ดบ่ได้ บ่ได้ เฮ็ดคือเก่าไอ้หมุนน็อตออกมาครับเอาตัวนี้ออกนะครับเอาดำๆนี้ออก เนี่ยไอ้ดำๆนี้ออก นี่เอาดำๆเนี่ย เอาออกงัดออกมามันงัดได้นะจริงๆมันงัดได้ งัดมันออกมาแล้วทีนี้มันจะเห็นเป็นน็อต มันจะเห็นเป็นน็อตอยู่ข้างในเนี่ย งัดออกมานะ ใส่แล้วก็เมื่อเอางัดออกมาแล้วกัน แล้วแต่ ว่าเพื่อนจะงัดยังไงเลยนะฮะเราก็งัดมันออก นะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นน็อตอยู่แบบนี้นะครับ นี่เนาะงัดออกมาแล้ว ทีนี้เราก็หมุนน็อตออกมาไอ้นี่มันเป็นการซ่อมอะไหล่นะเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ทำกันขนาดนี้นะเนี่ย เอาตัวนี้ออกมาด้วยก็ได้เทออกมาเนี่ย หมุนมาเนี่ยอย่าลืมใส่เข้าไปให้มันถูกด้วยนะเวลาใส่เนี่ย เอานะหมุนออกมาครับ ทีนี้เราก็ไปดูหน้าสัมผัสเนาะ หมุนออกมานะครับเอาออกมา แยกชิ้นส่วนออกมาเยอะเลยเห็นไหมทีนี้นะ เอาอยู่งี้กันนะครับทีนี้ก็ถึงละ ในที่ที่เราอยากไปทำ ทีนี้ก็เอาออกมาได้เลยเอาตัวนี้ออกนะครับ มันบางๆอยู่นี่เอาตัวนี้ออกนี่นะ เรามาดูว่าหน้าสัมผัสเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเอามันออกมาเลย หมุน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  เอามันออกมาหมดเนี่ย นี่ไง เห็นไหมครับหน้าสัมผัส นี่ไงครับ มันดำอยู่นี่ฮะ นี่ครับหน้าสัมผัสดำอยู่เนี่ยนี่ ดูสิ นะครับ นี่แหละทำความสะอาดออกไปฮะ นี่เหมือนกัน นะครับหน้าสัมผัสดำอยู่ทำความสะอาดหน้าสัมผัสครับแล้วทีนี้ก็มาดูกันอีกทีหนึ่ง หน้าสัมผัสขูดๆก็ได้ ใช้แปรงทองเหลืองขัดก็ได้นะครับเอาให้สะอาดนะครับ เพื่อนครับ ผมทำความสะอาดหน้าสัมผัสนะครับ ทีนี้ก็จะดำเนินการประกอบเข้าไปแล้วมาลองดูนะครับว่า ค่าความต้านทานของหน้าสัมผัสนั้นน่ะ จะลดต่ำลงจนถึง ใกล้0โอห์มหรือว่าจะเป็น0โอห์ม ได้หรือไม่นะครับ เพื่อนครับ นี่ประกอบเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ มาดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ สิเป็นแนวใดได้ สิได้บ่ อ้าวนะครับนะ หน้าสัมผัสสวิตช์อยู่ที่0โอห์มนะครับเพื่อนๆ กดตรงนี้ก็ได้นะเอามือกด โอ้นั่นไงเห็นไหม ศูนย์เลยเนี่ย เดี๋ยว นี่เนาะนี่เนาะ นั่นไง เห็นไหมครับ แต่ก่อนนี้มันอยู่แถวๆนี้เนาะ30-40 โอห์ม เดี๋ยวนี้ได้0โอห์มแล้วนะ เห็นไหมครับ น่า แสดงว่าการทำความสะอาดหน้าสัมผัสสวิตช์เนี่ย มันช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ประกอบเข้าไป กับไอ้พวกนี้แหละนะครับประกอบเข้าไป อันมันสิประกอบได้บ่ล่ะคือมั่งครับ <laughs> ลองดูนะครับ ดูค่าความต้านทานนะครับเพื่อนๆเป็นสวิตช์นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์นะ ถ้าต่อก็คือต่อเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับหากไม่ต่อก็ไม่ต่อเลยแบบนี้เลยนะครับ จะไม่ใช่วิธีการเร่งลด เหมือนวอลลุ่มนะครับ ก็คือการปรับนี่ก็คือ ปรับระบบกลไกเขานี่นะครับนะ อย่าลืมนะครับ น้ำยาที่ไหลมาตามนี้นะครับมันจะทำให้ระบบกลไกนี่อ้วนขึ้น หรือว่าหดลงนะถ้ามันเย็นจะหดลง ถ้ามีแรงดันขึ้นมาตามนี้ไอ้กลไกที่อยู่ข้างในมันจะอ้วนขึ้นนะครับอ้วนขึ้นมันจะดันหน้าสัมผัสดันกลไกสวิตช์นี่นะครับ ไม่ได้ว่าเป็นการ มันเหมือนกับหน้าทองขาวทั่วๆไปนั่นแหละนะครับการทำงานนั่นแหละนะครับนะอ่ะเดี๋ยวประกอบเข้าไปครับเพื่อนเดี๋ยวมาลองดูว่าเครื่องจะทำงานได้ไหม ประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนครับแล้วก็ทำการทดสอบทดลองนะ ตัวนี้ก็ตั้งเวลา แล้วมีไฟเขียวขึ้นเลยนะ พัดลมก็ทำงานเลยนะครับ นี่เนาะ ทีนี้ก็ตั้งความร้อน ยังไม่ตั้งไว้เยอะหรอกจะให้เขาตัด ไหมอะไรงั้นนะ อันนี้ก็เริ่มอุ่นๆออกมาบ้าง โอ้อุ่นแล้วร้อนเร็วเหมือนกันนะ ใส่เข้าไป ใช้งานนะครับ สักพักหนึ่งนะ อุณหภูมิจะต้องไต่ขึ้น อยู่ในนี้ก็ เท่าไหร่ล่ะ ถ้าปรับมาถึงนี้ก็80ทีนี้ประมาณสัก40มั้งตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วทีนี้นะครับเขากลับ ไปได้ไหมนะครับ ถ้าเขากลับไปได้ก็แสดงว่าสวิตช์ที่ล้างนี่มีการประกอบแล้วก็ทำงานได้ถูกต้อง ให้เขาเย็นลงหน่อยนึง อย่างนี้ก็อุ่นอยู่นะครับ เขาจะไม่เย็นลงทันทีนะครับให้เขาเย็นลงหน่อย การร้อนขึ้นเร็ว แต่ว่าการเย็นลงก็อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ในนี้มันอบ นะครับ เกิดการอบ จะต้องปล่อยแบบนี้นะ เอาหม้อออกอย่างเงี้ย โอ้นี่ร้อนนะ หม้อเขานี่ร้อน นะครับ ก็เปิดไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ยังมีความร้อน ก็คือจะไม่เย็นลงทันทีอะเนาะ รออีกพักหนึ่งนู่นแหละครับ การลองเครื่องก็เป็นแบบนี้ ก็รอนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยังอุ่นอยู่นะครับ ทั้งที่ไฟไม่เข้าไปที่ไส้ความร้อนแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะครับ ไฟไม่ได้เข้าไปที่ไส้ความร้อนแล้ว ผมก็รู้สึกได้ว่า มีความอุ่นนะครับ มีความอุ่น เวลาลองเครื่องก็ประมาณนี้นะเพื่อน ในการลองก็รอแบบนี้ครับ รอให้ เขาตัด และรอให้เขาคืนสภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหร้อนแล้วก็พอไม่ใช่ มันต้องลอง ถ้าจะชัดเจนหน่อยก็เอาอาหารมาอบด้วยนะครับ เริ่มเย็นลงหน่อยแล้วนะ ความอุ่นเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นี่ผมยังอัดวิดีโอต่อเนื่องนั้นเพื่อน ในส่วนนี้นะครับ หากเสียหายก็สั่งซื้อ ถ้าไม่สะดวกที่จะไปร้านอะไรก็เว็บไซต์ออนไลน์ผมก็เคยสั่งมานะครับ แล้วก็แจ้งอุณหภูมิเข้าไป นะครับ กดหาอุณหภูมิก็ตั้งแต่จนถึง200องศาซีนะครับ หากเราได้ต่ำกว่า200องศาซีก็พอเป็นไปได้ นะครับ อ๋อเนี่ยติดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆติดขึ้นมาเนาะ ก็พอเป็นไปได้หากถ้าเกิดว่า เราจะปรับชดเชยอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคอเขาเนี่ยจะมีที่ให้ปรับอยู่ นะครับ จะปรับได้ในคอเขาเนี่ย ก็ปรับชดเชยได้ นะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ มีการตัด มีการใช้งานได้ ปรับอุณหภูมิขึ้นมาสูงหน่อย นะครับ จากที่ติดอยู่ก็ปรับขึ้นมา ก็น่าจะใช้งานได้แล้วครับ ไม่น่าจะเกิดปัญหาแล้วนะครับ น่าจะใช้งานได้ นะครับลองเพื่อนฟังนะครับ ฝากกรณีการซ่อมก็ ทำความสะอาดหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ หากไม่มีก็ น่าจะหาตัวแทนได้ง่ายอยู่นะครับ สำหรับเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ นั่น เห็นบ่เป็นการเป็นงานแล้วได้บัดแล้วแล้วได้เป็นการเป็นงานบัด แล้วได้พี่น้อง เป็นการเป็นงานแล้วแล้วได้ข่อยไปแล้วได้บัด เห็นบ่บอกแบบเป็นการเป็นงานกับเป็ด <laughs>